ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง AHA ANIME อยู่กับการ spoil Domestic na kanojo ในฉบับมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า เนื้อหาหรือเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ โดยฉากเริ่มต้นนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่ฟูมิยะนะครับ ได้เอา ของบางอย่างนะครับมาให้นัตสึโอะโดยที่เขาบอกว่าเขาได้ไปเที่ยวมานะครับ จากที่เขาได้ไปทริปส่วนตัวมา เขาก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับมาให้นัตสึโอะอีกด้วย โดยของที่ติดไม้ติดมือฟูมิยะกลับมานะครับ นั่นก็คือเป็นหนังสือผู้หญิงในจำนวนที่เยอะพอตัวด้วยนะครับ นัตสึโอะที่เห็นหนังสือผู้หญิงมากมายนะครับ ก็ได้ตอบกับฟูมิยะไปว่าเออฉันไม่สามารถที่จะรับหนังสือผู้หญิงมากมายขนาดนี้ไว้ได้หรอก ถึงแม้ฉันจะดีใจว่ามันเป็นของฝากจากนายก็เถอะนะฟูมิยะ ฟูมิยะที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็รีบหยิบหนังสือเล่มหนึ่งไป แล้วก็บอกนัตสึโอะว่าฉันขอเล่มหนึ่งนะ แล้วก็รีบวิ่งชิ่งหนีกลับบ้านไปเลยนะครับ นัตสึโอะนะครับที่เห็นท่าว่าดูไม่ดีแล้วนะครับ ได้คิดในใจว่าฉันจะทำยังไงกับหนังสือพวกนี้ดีกันนะ ลุยที่เห็นฟูมิยะวิ่งกลับบ้านไป จึงได้เดินเข้ามาถามนัตสึโอะว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟูมิยะหรอ เมื่อกี้นี้ฉันเห็นฟูมิยะวิ่งออกไปนะ นัตสึโอะก็ได้ตอบลุยกลับไปว่า เออเขาติดธุระน่ะ เลยรีบวิ่งกลับบ้านไปแล้วล่ะ และความซวยก็มาตกอยู่ที่นัตสึโอะสิครับ คือนัตสึโอะนะครับ กลัวลุยจะไม่เห็นหนังสือผู้หญิงมากมายที่อยู่ในห้องของเขา จนเขาตัดสินใจนะครับ โทรไปหาอเล็กซ์นะครับ เพื่อที่จะให้อเล็กซ์นะครับ ช่วยมาเอาหนังสือผู้หญิงที่อยู่ในห้องเขาออกไปที แต่ก็กลับโดนอเล็กซ์นะครับปฏิเสธนะครับ แต่ก็ไม่เชิงปฏิเสธหรอก ก็ตอบกลับไปนัตสึโอะว่า เออมันค่อนข้างที่จะมากนะ ฉันไม่สามารถที่จะเอาไปได้หรอก ทำไมนายไม่ลองติดต่อ เอ่อลิสคุงกับซูบารุล่ะ นัตสึโอะที่คิดแบบนั้น ใช่แล้ว อเล็กซ์ ทำไมฉันคิดไม่ถึงเนี่ย แล้วสักพักนะครับ เอ่อ นัตสึโอะก็ได้โทรหาลิสคุงและก็ซูบารุมาที่บ้านนะครับ โดยบอกกับทั้งสองไปว่าเขาจะเอาหนังสือเรียนให้ พอทั้งสองได้มาเจอนะครับ ก็เริ่มจะตกใจนะครับ ว่านี่ เฮ้ย มันไม่ใช่หนังสือเรียนอย่างที่พี่นัตสึโอะบอกนี่นา นัตสึโอะนะครับ ก็ได้บอกว่า นี่แหละ พวกนายต้องเก็บประสบการณ์จากสิ่งนี้เยอะๆนะ โดยที่ลิสคุง นายน่ะ ฉันให้หมดเลยนะ ลิสคุงนะครับ ที่ไม่มีทางเลือกที่จะต้องเอาหนังสือพวกนี้ออกไปนะครับ พอเดินออกจากบ้านของนัตสึโอะไปได้สักพักนะครับ เอ่อ ก็ไปเจอเจอกันกับโมโมนะครับ โมโมก็ได้เข้ามาทักทายกับลิสคุงนะครับว่า เอ๊ะ นายกำลังถืออะไรอยู่หรอ เอ๊ะ หนังสือหรือเปล่านะ ริสคุงนะครับที่ตกใจนะครับกลัวว่าโมโมะจะมาเห็นหนังสือผู้หญิงที่เขาไปรับมาจากบ้านนัตสึโอะนะครับเขาก็รีบวิ่งหนีออกไปนะครับโดยเขาก็ได้วิ่งหนีกลับไปบ้านนัตสึโอะเหมือนเดิมนะครับก็คือจนนัตสึโอะกับอเล็กซ์นะครับพูดว่าทำไมนายถึงอยู่ที่นี่เหมือนเดิมล่ะ นัตสึโอะนะครับก็คิดในใจนะครับว่าฉันต้องได้ใช้แผนสุดท้ายนั้นแล้วสินะ โดยแผนสุดท้ายของนัตสึโอะนั่นก็คือการเอาหนังสือทั้งหมดนะครับไปเผาที่หลังบ้านนะครับโดยมีคนช่วยเป็นอเล็กซ์และก็ลิทคุงนะครับจนเป็นที่เอะใจของลุยนะครับว่าเอ๊ะทำไมสามคนนี้ดูขยันจังเขากำลังจะทำอะไรกันแน่นะ และฉากก็ตัดมาที่วันต่อมานะครับในวันที่ลุยนะครับจะได้ ไปเรียนทำอาหารกับพ่อที่ต่างจังหวัดนะครับโดยเขาก็จะได้จากกันกับนัตสึโอะและก็ครอบครัวนะครับเพื่อที่จะไปตามหาความฝันของเขานะครับ โดยที่ พอกลับมาถึงบ้านนะครับนัตสึโอะก็ได้พูดคุยกับพ่อนะครับเกี่ยวกับการไปเรียนทำอาหารของลุยนะครับว่าถึงความยากง่ายในการเรียนทำอาหาร แล้วก็มีเสียงกริ่งปริศนาดังขึ้นนะครับเสียงกริ่งปริศนาที่พ่อกับนัตสึโอะคิดว่าลุยไม่ไปเรียนทำอาหารแล้วหรือเปล่านะ แต่พอเดินไปถึงหน้าประตูสิครับกลับตกใจเพราะว่าคนที่กลับมานั่นก็เป็นฮินะครับฮินะพร้อมกับบอกว่า ฉันกลับมาแล้วนะทุกคน แม่ของฮินะนะครับที่เห็นฮินะกลับมาบ้านนะครับก็ได้รีบวิ่งเข้าไปกอดด้วยความคิดถึง ทางด้านนัตสึโอะเหมือนจะนึกถึงความหลังความทรงจำดีๆของเขากับฮินะ ความทรงจำดีๆที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ความทรงจำตอนที่เขาไปเที่ยวแล้วไปเจอกับฮินะ และเขาก็ได้มอบแหวนให้กับฮินะไป ฮินะที่ได้มองเห็นนัตสึโอะที่ไม่ค่อยดีใจกับการกลับมาของเขา แต่ฮินะ ก็ได้ปั้นหน้ายิ้มและก็พูดกับนัตสึโอะไปว่า ตอนที่อยู่ที่บ้านนี้ช่วยเรียกฉันว่าพี่ฮินะด้วยนะ เพราะว่าเราก็ต่างที่อยู่ครอบครัวเดียวกัน ถ้าพ่อกับแม่รู้เข้า คงจะไม่ใช่เรื่องดีกับเราสองคนแน่นอน ในวันแรกที่กลับบ้านฮินะ อาสาที่จะทำกับข้าวให้ทุกคนได้กิน แต่ ก็ถูกคนในครอบครัวห้ามเพราะว่าทุกคนต่างรู้ว่าฝีมือการทำกับข้าวของฮินะนั้นไม่ได้เรื่องเลย แต่ว่า ฮินะก็บอกว่าตนได้ไปฝึกมาแล้วครั้งนี้จะไม่ผิดพลาดเหมือนครั้งก่อนแน่นอน แต่พอได้ไปทำกับข้าวสักพักสิครับ ก็เหมือนจะได้กลิ่นไม่ไหม้ขึ้นมาทันที แม่ของฮินะก็บอกว่า ฮินะน่ะไปนั่งรอเลยเดี๋ยวแม่ทำให้กินเองนะ สุดท้ายคนทำกับข้าวนั่นก็เป็นแม่ฮินะ แล้วทั้งสี่คนนะครับก็ได้กินข้าวด้วยกันอย่างอร่อยๆแล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะครับ พอตกเย็นมานะครับดูเหมือนนัตสึโอะสิครับจะเริ่มกังวลเกี่ยวกับจะบอกลุยดีไหมนะเกี่ยวกับฮินะนะกลับมาบ้านแล้วนะครับถ้าบอกไปแล้วลุยจะมีสมาธิในการเรียนทำอาหารหรือเปล่านะ แต่เอ๊ะ ถ้าแม่โทรไปบอกลุยล่ะ ลุยคงมาว่าเขาว่า ทำไมถึงไม่บอกเรื่องพี่ฮินะกลับบ้านล่ะทำไมทำไม ในเช้าที่เป็นวันปีใหม่ พ่อแม่และฮินะ ก็ได้ออกไปทำธุระที่นอกบ้าน นี่ก็คือเป็นโอกาสที่นัตสึโอะจะได้โทรหาลุย จะได้โทรหาและก็บอกกับลุยว่า Happy New Year นะ และก็ถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบนั่นเอง และก็มาถึงช่วงท้ายของการคุย สุดท้ายนัตสึโอะ ก็ไม่สามารถที่จะบอกลุยได้ว่าฮินะได้กลับมาบ้านแล้ว ฮินะ นั้นอยู่ที่บ้านแล้ว ก็เพราะว่า ตอนที่เขาได้สารภาพรักกับลุยไป เขาก็ยัง มีใจให้ฮินะอยู่นั่นเอง แล้วฉากก็ตัดมาที่ตอนเย็น ตอนที่แม่กับฮินะ ได้อยู่พูดคุยกันเพียงสองคน แม่ฮินะก็ได้ถามขึ้นมาว่า ทำไม ลูกถึงออกจากบ้านไปแล้วไปสอนอยู่ที่หมู่เกาะอื่นล่ะ ฮินะ ได้ตอบแม่กลับไปว่า การที่หนูตัดสินใจแบบนั้น มันเป็นการเปลี่ยนชีวิตของหนูเองนั่นแหละ เอาจริงๆ หนูไม่อยากที่จะย้ายไปที่นั่นเลย เพราะหนู รักครอบครัว เพราะหนู รักทุกคนที่อยู่ที่นี่ เพราะว่าการไปอยู่ที่นั่น แม้ว่าจะหันหน้าไปหาใคร ก็ไม่สามารถที่จะคุยกันได้แบบพึงพอใจ แม้จะไปที่ไหน ก็จะไม่สามารถที่จะให้ความเหงานี่หายไปได้เลย แต่พอกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านเท่านั้นแหละ ความคิดถึงของหนูที่คิดถึงต่อครอบครัวนั้นก็ หายไป เพราะว่าที่แห่งนี้ มีแต่ที่ที่หนูรักเท่านั้นนะสิ คำพูดของฮินะนะครับที่พูดออกมา ฮินะได้พูดออกมาทั้งน้ำตา แต่เรื่องบังเอิญก็เกิดขึ้น นัตสึโอะที่บังเอิญเดินมาฟังตั้งแต่ต้นจนจบ และฮินะก็ได้ทิ้งท้ายตอนจบไว้ว่า เขา คิดว่าจะลาออกจากการเป็นครูจากที่นั่น แล้วก็มาทำงานที่บ้านนั่นเอง นัตสึโอะ ที่พอได้ยินแบบนั้น ก็เริ่มรู้สึกนึกคิดขึ้นมาใหญ่ ว่าทั้งหมดนั้น เป็นความผิดของตนหรือเปล่า ทั้งหมดนั้น อาจจะเป็นเพราะเขาคนเดียวหรือเปล่า ที่ทำให้ฮินะได้ย้ายโรงเรียนนั้นไปสอนที่อีกหมู่เกาะ จนทำให้ ฮินะนั้นไม่มีความสุข จนทำให้ ฮินะนั้นดูโดดเดี่ยว ถึงแม้ภายนอกเขาจะมีความสุข แต่ว่าภายในเขาบอบช้ำมากเหลือเกิน จนนัตสึโอะ ตัดสินใจไปหาฮินะ โดยเข้าไปในห้องฮินะ เพื่อที่จะขอโทษฮินะว่า ฉันขอโทษด้วยนะ ทั้งหมดคือความผิดของฉันเอง ทั้งหมดคือ ความผิดที่ฉันต้องยอมรับแท้ๆ แต่ทำไม เธอถึงมายอมรับแทนฉันซะล่ะ ฉันขอโทษ เมื่อฮินะได้ยินนัตสึโอะนั้นพูดแบบนั้น ก็ได้รีบลงไปกอดนัตสึโอะ พร้อมกับพูดว่า พอได้แล้ว พอได้แล้ว เลิกโทษตัวเองสักที มันไม่ใช่ความผิดของนายซะหน่อย ดังนั้นนะ เลิกโทษตัวเองได้แล้ว ฉันรักนายนะ นัตสึโอะ สิ้นสุดคำปลอบโยนของฮินะ ที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความอบอุ่น และก็มาถึงฉากที่ต้องจากลา ฮินะจะต้องได้กลับไปทำหน้าที่ต่อที่โรงเรียน โดยที่ทางครอบครัวก็ได้มาส่งฮินะ ฮินะก็ได้ไปยื่นของบางอย่างให้กับนัตสึโอะ โดยของที่ฮินะนั้นไปยื่นให้กับนัตสึโอะนั่นคือ เป็นจดหมายเล็กที่ได้เขียนไว้ว่า ช่วยรอฉันหน่อยนะ อีกแค่ไม่นาน สิ้นสุดจากฮินะได้เดินทางกลับไปทำหน้าที่ต่อที่โรงเรียน แล้วก็มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้น ลุยได้เดินทางกลับมาจากการเรียนทำอาหารที่ต่างจังหวัดกับพ่อ โดยทั้งสองคนก็ได้วิ่งเข้ากอดกันด้วยความคิดถึงหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน ลุยได้กลับมาให้กำลังใจกับนัตสึโอะสำหรับการที่เขาจะต้องได้ไปสอบเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย แล้ววันสอบเข้ามหาวิทยาลัยของนัตสึโอะก็ผ่านไปอย่างราบรื่น พอมาถึงวันที่ประกาศผล นัตสึโอะได้เดินตรงไปที่ป้ายประกาศผล แต่กลับพบว่าไม่พบหมายเลขของเขาที่มีอยู่เลย หมายเลขของเขานั่นก็คือ หนึ่งสองศูนย์ห้า นัตสึโอะแทบจะจิตหลุดว่าการสอบเข้ามหาลัยเนี่ย มันยากเกินกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ จนมีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งโผล่มา ได้บอกกับนัตสึโอะว่า เออ นายเป็นเด็กใหม่สินะ นายดูกระดานประกาศผลผิดกระดานแล้วแหละ นายต้องไปดูกระดานอยู่ที่ตรงโน้นนะ นัตสึโอะที่แก้เขินโดยการรีบวิ่งไปดูอีกกระดานหนึ่งที่เป็นกระดานประกาศผลเช่นเดียวกัน และก็ได้พบหมายเลขของเขา หมายเลขของเขานั้นได้รับการผ่านเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว แล้วนัตสึโอะนะครับก็ได้ไปเลี้ยงไอศครีมผู้หญิงคนนั้นนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนว่าช่วยแนะนำให้เขาไปดูกระดานประกาศผลที่ถูกต้องสำหรับเด็กใหม่นะครับ ที่จะมาเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ และผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโปรยเสน่ห์ใส่นัตสึโอะนะครับ ก็ได้พูดกับนัตสึโอะไปว่า นายน่ะ ไม่สนใจที่จะกินกับฉันหน่อยหรอ อ่า อาปากสิ เดี๋ยวฉันเป็นคนป้อนเอง โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ spoil Domestic na kanojo ในฉบับมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็กราบขอโทษนะครับสำหรับในคลิปนี้ที่อัพช้าไปหน่อยเพราะว่าทางผมเองก็มีการติดธุระนะครับจนไม่สามารถที่จะได้ทำคลิปที่จะอัพไปแต่ว่าผมก็พยายาม รันรันรันงานเพื่อที่จะเตรียมคลิปไว้อย่างเยอะๆแล้วก็อัพลงเพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังนะครับได้ฟังกันแล้วก็ได้ดูกันด้วยความความสนุกกับมังงะเรื่องนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รับชมครับในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ